สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นคลิปแนะนำ sphere จีนแดงนะครับของเซต อีเวนต์ Eald'narche นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็มาดูกันเลยนะครับว่า sphere 6 ลูกของเซตนี้เนี่ยมีอันไหนน่าแลกบ้างนะฮะ ซึ่งจากที่ผมดูคร่าวๆนะฮะก็เรียกได้ว่าน่าแลกแทบทุกลูกเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องแลกเก็บไว้เยอะก็ได้นะครับ เพราะว่า sphere จีนแดงเนี่ย ผลของมันอ่ะก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนตัว sphere แท้นะครับ แต่ก็ใช้ชั่วคราวแก้ขัดไปได้นะฮะ เราก็มาดูกันถึงลูกแรกเลยนะครับ ก็เป็นลูกของลุงซิดนั่นเองครับในช่อง A สำหรับช่อง A เนี่ยก็จะเป็นพวก damage นะฮะสาย damage ต่างๆ รู้สึกว่าของลุงซิดเนี่ยถ้าเกิดเลือดเต็มนะฮะ ก็จะเพิ่ม Max Brave 2% อันนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม Brave Damage 2% นะฮะ สำหรับลุงซิดเนี่ยถามว่า ช่อง A มันเยอะนะครับ แล้วก็ได้ Max Brave กับได้ Brave Damage 2% เนี่ยก็ถือว่าโอเคในตัวของ sphere จีนแดงนะครับ ก็สามารถแลกเก็บไปได้นะครับสัก 3-4 ลูก เรามาดูลูกที่2กันนะครับ ลูกที่2ก็เป็นตัว A เหมือนเดิมนะฮะ ลูกที่2ก็จะเป็นของ บักเด็กดอยโนเอลนั่นเองนะครับ สำหรับ ลูกของโนเอลเนี่ยเรียกได้ว่าเพิ่มค่า Attack ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเพิ่มค่า Attack ถึง 6% แล้วก็ สำหรับ ลูกของโนเอลเนี่ยถ้าเรา break monster ได้เนี่ย ก็จะทำให้เพิ่ม Attack 6% นั่นหมายความว่า ตัวไหนนะครับที่สามารถใส่ช่อง A ได้แล้วมี การทำบังคับเบรกได้เนี่ย ลูกนี้จะเหมาะสุดนะครับ ก็เรียกได้ว่า จะทำให้ตัวละครตัวที่สามารถบังคับเบรกได้เนี่ย จะมีค่า Attack เพิ่มขึ้น 6% เนี่ยแทบจะตลอดทั้งเกมนะครับ อย่างเช่นเนี่ยตัวโนเอลเองก็ skill 1 skill 2ก็เป็นการบังคับเบรกนะครับ แล้วก็ skill LD ก็บังคับเบรกเช่นกันนะครับ ก็จะทำให้ตัวโนเอลเนี่ย เพิ่มค่า Attack 6% ตลอดเกมแน่นอนนะฮะ แล้วก็มี Lightning อีกนะฮะ นี่ยังไม่รวมพวกปู่สตาร์โกที่เป็นสายเวท แต่ว่า skill LD เนี่ยสามารถบังคับเบรกได้อันนั้นก็ใส่ได้นะครับ เพราะถือว่า skill LD ก็เป็นการบังคับเบรกเช่นกันนะ ลูกต่อมาครับลูกที่3นะครับก็เป็นลูกของแคสซิสนะครับ สำหรับลูกของแคสซิสเนี่ยก็คือถ้าเรามี buff บนหัวเนี่ย3ช่องนะครับก็จะทำให้ปาร์ตี้เนี่ยเพิ่ม max brave 2% นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงลูกของลิเซนะครับ ซึ่ง แม่สาวลิเซเนี่ยก็จะ หลังจากที่เรา break monster ได้นะครับหรือโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกอยู่แล้วนะฮะ ก็จะทำให้ปาร์ตี้เนี่ย เพิ่มค่า Attack 2% 6 turn นะครับ ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงตัว E นะครับก็คือเออร์ไวนะฮะสำหรับเออร์ไวเนี่ย เมื่อเราแปะ debuff ใส่เป้าหมายนะครับก็จะทำให้เราเนี่ย คนที่สวมใส่ sphere ลูกนี้เนี่ย เพิ่ม damage กายภาพ ระยะไกลนะครับ 6% แล้วก็ sphere ของเออร์ไวเนี่ยไม่สามารถใส่ซ้อนทับกันได้นะครับเพราะ นี่นะฮะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อให้เราใส่2ลูกมันก็จะแสดงผลแค่ลูกเดียวนะครับสำหรับ sphere เออร์ไวนะฮะ เราก็มาดูกันถึงลูกสุดท้ายนะครับก็เป็นลูกของเอลนาดนั่นเองนะครับ สำหรับเอลนาดก็จะเหมือนกับเออร์ไวนะฮะที่เมื่อเราแปะ debuff ใส่ monster นะครับ เราก็จะได้เพิ่มค่า Max Brave 3% 2 up to 2 ครั้งใน1 turn นะครับอันนี้นะฮะแล้วก็เช่นเดิมนะครับเหมือนเออร์ไวเลยนะครับ sphere ของเอลนาดไม่สามารถใส่ซ้อนทับกันได้นะครับอันนี้นะฮะ จากที่ผมดูเบื้องต้นเนี่ยก็จะมี5ลูกเลยที่ คิดว่าน่าแลกสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นลูกนี้นะครับ ลุงซิด1นะครับ แล้วก็โนเอล2นะครับลูกที่3ก็จะเป็นแคสซิสนะฮะ ลูกที่4ก็จะเป็นของเออร์ไวท์ครับที่จะเหมาะกับตัวที่โจมตีกายภาพระยะไกลแล้วก็มีช่อง sphere ตัว E นะครับอันนี้ก็จะเหมาะนะครับเพราะว่าได้ Attack 6% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนลูกสุดท้ายก็จะเป็นของเอลนานะครับก็จะเหมาะกับตัวที่แปะ debuff ได้นะฮะ ช่อง E ที่แปะ debuff ได้ทั้ง2ตัวเลย ส่วนลูกของลิเซเนี่ยก็แลกแค่ให้ ได้ quest ก็พอนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดอยากแลกเก็บจริงๆเนี่ยก็อาจจะแลกไว้สัก ชนิดละ 3-5 ลูกก็ได้นะครับ เพราะว่าไอตัว พวก คริสตัลที่เอาไว้แลกตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถฟาร์มได้แล้วก็อย่างไอตัวคริสตัลที่เป็นตัวปลดเลเวล60ไป70เนี่ยก็ยังสามารถใช้เหรียญกระบองเพชรแลกได้หรือ ใช้แต้ม Destindia Point แลกได้นะครับก็ยังถือว่ามันยังหาได้อยู่นะครับจะไม่เหมือนกับ คริสตัล อัพเลเวล70ไป80นะครับที่จะต้องรออีเวนต์อย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสเฟียร์จีนแดงล็อตของเอลนาดนะครับ สำหรับเพื่อนๆเนี่ยคนไหนที่ถ้ายังมีตรงไหนยังงงอยู่สำหรับเรื่องความสามารถของสเฟียร์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเนี่ยผมจะกลับมาตอบให้นะครับ แล้วก็จริงๆตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะทำ คลิปแนะนำสเฟียร์จีนแดง ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับแต่ว่ามาติดที่ต้องทำรีวิวของเอลนาดกับโนเอลก่อนนะครับก็เลยทำให้ ทำคลิปแนะนำสเฟียร์ล่าช้านะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับ คลิปแนะนำสเฟียร์จีนแดงก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปแนะนำสเฟียร์จีนแดงก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ